สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์ แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนเราจะไปดูแนวทางงวดประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขอพาทุกท่านย้อนมาดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่แล้วแอดให้แนวทางไว้ที่เลขเด่น สาม และรอง แปด นะคะ ซึ่งเลขเด่น สาม ที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดที่แล้วก็ไปตรงกับเลขล่างของนอยพิเศษ ส่วนเลขรอง แปด นะคะ ก็ไปตรงกับเลขล่างของนอยปกตินะคะ ถือว่าเป็นแนวทางที่พอใช้ได้ค่ะ แต่อย่างที่แอดเคยบอกเสมอนะคะว่าไม่มีใครสามารถรู้ผลล่วงหน้าได้อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของตัวเจาะเมื่องวดที่ผ่านมากันนะคะ แนวทางที่แอดวิเคราะห์ให้ไปก็คือเลข สี่หก นะคะ อันนี้ก็เข้าสองตัวบนของนอยพิเศษนะคะ ซึ่งก็ตรงกับที่แอดแอดวิเคราะห์ให้นะคะ ก็ถือว่าเข้าไปแบบไม่ผิดหวังเลย แต่ว่าโอเคเข้าแค่นอยเดียวนะคะ ในส่วนของเอ่อกลุ่มเลขเจาะ ส่วนกลุ่มเลขสามตัวในงวดที่แล้วมีพลาดนะคะ แอดก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่ตามแล้วพลาดด้วยนะคะ อย่างที่แอดบอกเสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ว่ารางวัลจะออกอะไร เราทำได้แค่วิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังและก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ใช้แนวทางของแอดแล้วมีโชค แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง ตัวเจาะ แล้วก็กลุ่มเลขสามตัวนะ จัดทำขึ้นจากการวิเคราะห์สถิติย้อนหลังนะคะ เพื่อใช้เป็นแนวคิดในการพิจารณาเท่านั้นนะ มิได้ชักชวนให้เล่นหรือรับประกันผลใดๆนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ แอดดีใจค่ะที่ได้แบ่งปันแนวทางให้ทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ และถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบ แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณา แอดจะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แอดขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของฮานอย งวดประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ